สวัสดีค่ะ มาเต๋อจัง @KotomiMater ค่ะ วันนี้เป็นคืนวันพฤหัสนะคะ ซึ่งเห็นเรามาในชุดนอนแบบนี้ อยู่ในห้องนอนแบบนี้ มีผ้าโพกหัวแบบนี้ นี่คือช่วง Pillow Talk ค่ะ วิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอแรกเลยที่เราอัด ที่เราบันทึกแล้วก็จะเอาลงในช่อง Channel ของเรานะคะ ตามกันได้ที่ KotomiMater ค่ะ ชื่อ Channel คือ KotomiMater แต่ชื่อเพจของเราเนี่ยก็คือมาเตอร์จัง ขยายความคำว่า Pillow Talk สักหน่อยหนึ่ง Pillow เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่คนจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันหมายถึงหมอน วิดีโอเป็นนี้เป็น <laughs> วิดีโอแรกอะ พูดผิดพูดถูกไปหมดเลยอะ ก็นั่นแหละค่ะ Pillow Talk เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในช่วงของเรา ในการทำ Channel นี้นะคะ ซึ่งจะตั้งใจทำผลิตออกมาอีกหลายๆช่วงตามความ ว่าง ไม่ใช่ความว่างสิ ตาม อารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ กด dislike ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้ก็คือ คอมเมนต์กันได้ แต่คอมเมนต์กันได้ตาม รูปแบบของสุภาพชนกันเลยนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่เรามาช่วยสร้างสังคมที่น่าอยู่ใน YouTube กันนะคะ โอ้โห เปิดสวยมาก มองลงไปอีก ก็นั่นแหละค่ะ Pillow Talk วันนี้ ฮัชชา Pillow Talk เรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้นะคะ เราจะพูดถึง เส้นทางความรัก คือด้วยความที่ Pillow Talk ค่ะ มันเป็นบทสนทนาที่จะเกิดขึ้นระหว่าง ชุดนอน มันก็จะเกิดขึ้นระหว่าง คนมันมักจะเกิดขึ้นระหว่างคนที่อยู่ด้วยกันถูกไหมคะ คนที่อยู่ด้วยกันที่ร่วมเตียงเดียวกันนอนร่วมเตียงเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันก็จะเป็นบทสนทนาของคนรักซะส่วนใหญ่อะคนรักคู่รัก สามีภรรยาก็คือจะคุยกัน ก่อนนอนคือเรื่องที่แชร์กันก่อนนอน เพราะฉะนั้นเนี่ย <sighs> สิ่งที่เราจะพูดถึงหัวข้อที่เราจะพูดถึงหลักๆใน Pillow Talk ซะส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรัก ซะส่วนใหญ่ แล้วก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเนี่ย รู้สึกว่าเราคือเราเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลเรื่องจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลเรื่อง เรื่องแบบ เราเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องใต้เข็มขัดเรื่องกิจกรรมที่ทำในห้องนอนอยู่แล้วด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ได้แบบแชร์ข้อมูลกันตามที่เราอ่านมาหามานะคะ ก็ไหนๆแล้วก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องราวความรักกันเริ่มต้นเรื่องราวความรักที่เราคิดว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาสของเราเนี่ย ขนาดนั้น ก็ขนาดนั้นนะคะก็รู้สึกแบบนั้น <laughs> พูดออกไปตรงๆว่าขนาดนั้นยังไง หมั่นไส้แรงอะ ยังไงก็แล้วแต่ ก็เยอะมาก ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนั้นอะเราแชร์เรื่องราววันนี้ที่เราเจอก่อนดีกว่านะคะก่อนที่เราจะนอนก็คือ วันเนี้ยกลับบ้านมา เท้าความก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ ในบ้านเราอะมีหนู เราเจอหนูหนึ่งตัวอยู่ในบ้านเราแล้วมันก็กำลังแบบวิ่งแบบ คือมันวิ่งอะมันไม่ใช่วิ่งสิคือเราเห็นคือปกติเรา ก่อนนะคือเราอยู่บ้านหลังเนี้ยมา2 ปีแล้วเป็นบ้านที่เราได้มาจากน้ำมักน้ำแรงของเราเนี่ยแหละค่ะคือเราก็จะมาแชร์เรื่องนี้เหมือนกันเนาะเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจะแชร์ก่อนนอนกันได้ เราก็เห็นคือครัวเรามันเป็นครัวที่มันเป็นครัวปิดแหละค่ะปิดหลังคาเนี่ยมันก็มีช่องให้แสงให้อากาศเข้าแล้วก็ให้แบบ คือหนูมันก็เข้ามาได้ เพราะด้วยความที่พื้นที่หลังบ้านนะคะเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จก็จะมีป่ามีดงมีพงมีไพรอยู่ เป็น <laughs> หย่อมป่าอะไรเงี้ย เราก็แบบเห็นขี้หนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเอายาเบื่อหนูมาวางคือมันหายไปเราอยู่บ้านเราซื้อบ้านหลังเนี้ยมาได้เป็นบ้านของโครงการนะคะเป็นในหมู่บ้านเลยคือซื้อมาได้ คือโครงการตั้งมาได้ประมาณ 4-5 ปีนะแต่คือบ้านเราซื้อมาได้ประมาณ2 ปีตั้งแต่ปี 2018คือปีนี้ก็จะครบเกือบ2 ปีตอนแรกมันมีแล้วมันก็หายไปแล้ว แล้วมันก็กลับมาอีกค่ะมันก็กลับมาอีกมันก็กลับมาอีกแล้วก็วางอย่าคือเราไม่เคยเห็นตัวมันเลยนะเห็นแต่อึเห็นแต่ขี้มันอะที่อึที่มันอยู่บน ไมโครเวฟอะ แล้วก็ สงสัยมันจะมีแล้วก็วางยาเบื่อที่แม่ให้มาค่ะแล้วก็วางทิ้งไว้แล้วก็แบบ วางทิ้งไว้แล้วก็รู้สึกว่า มันก็ใช้ได้เพราะมันก็หายไปหายไปนานเลยหายไปแบบร่วมๆปีอะเกือบปีแล้วจนแบบ เดือนที่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มมาเห็นอีกเอ้ยมันก็มีอึมันมีอึหนูมีขี้หนูอะกลับมาอีก ตอนแรกไม่แล้วก็อยู่ดีก็เราวนไปวนมา <laughs> ก็โดนเราวนไปวนมา อ่ะ ตื่นเต้น กล้องร้อนแล้วด้วยอ่ะมันร้อนเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวมันจะปิดแล้วคูลดาวตัวเองอ่ะ ก็ เราก็แบบ ทำยังไงดีทำยังไงดี มันก็เราจะทำยังไงกับมันดี ก็ด้วยความที่แบบ เคยเอาอาหารมาวาง อยู่ดีๆอ่ะตอนแรกก็แบบว่ากะว่าจะปล่อยมันไปนะให้มันหายไปเองก็คือเราต่างคนต่างอยู่ได้เราอาศัยอยู่ในมันคิดว่ามันคงไม่ได้อยู่ในบ้านเราแต่มันก็คงจะแวะคือมันก็คงจะแวะมาหาอาหารนะคะ เราก็แบบว่าเอ๊ยยังไงดีนะยังไงดีนะก็ปล่อยมันไว้ก่อนจนกระทั่ง อยู่ดีผ้าคีริ้วหาย คือวางผ้าคีริ้วไว้ตรงซิงค์ล้างจานแล้วอยู่ดีมันก็หายอยู่ดีมันก็หายแล้วก็แบบว่า เอ้ามันหายไปไหนคือตัวเราเองอ่ะเราก็คิดว่าสงสัยเราเก็บทิ้งสงสัยเราทิ้งถังขยะหยิบทิ้งติดมือติดมือติดไม้ติดมือมึนๆทิ้งถังขยะไปแต่ในใจลึกๆก็คิดว่าหรือหนูขโมย หรือหนูจะขโมยผ้าคีริ้ว แต่ก็พยายามคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะหนูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะแบบ อาจจะเป็นเพราะแบบว่าเราเองที่เก็บทิ้งอะไรเงี้ยจนกระทั่ง อีกสัปดาห์นึงต่อมาค่ะเปิดอีกสัปดาห์นึงต่อมาเปิด ประตูใต้ซิงค์อ่ะคือเราทำเป็นเคาน์เตอร์ก็คือเอาปูนมาก่อไว้เป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ติดกระเบื้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดดูเพื่อจะทำความสะอาดเราจะกวาดตรงถังแก๊ส แล้วก็เหลือบไปเห็นผ้าขี้ริ้วของเราที่มันไปแปะๆอยู่ข้างบน มันจะมีคือเราเปิดไปเป็นถังแก๊สใช่ไหมครับเป็นใต้ซิงค์ล้างจานคือเป็นเก็บถังแก๊สแล้วก็ข้างๆมันจะเป็นมุมกำแพงที่มันจะมีแบบมุมปูนขึ้นไปอะค่ะเป็นชั้นปูนขึ้นไป เราก็แบบว่าเฮ้ย ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นแต่ในใจก็คือฉันไม่เขี่ย เพราะเขี่ยมันไม่รู้มันจะมีอะไรติดด้วยมันฟักลูกหรือว่านอนอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่เขี่ย แต่สิ่งที่เราทำคือเราก็พ่นยากันยุงเข้าไปอะค่ะคือฉีดฉีดฉีดยากันยุงเข้าไปเพื่อที่จะไล่มัน แล้วมันก็ได้ผล พอฉีดแล้วก็ปิดแล้วเราก็ปิดประตูแล้วเราได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแบบ มันวิ่งอ่ะเหมือนมันวิ่งตามท่อแล้วก็วิ่งตามกำแพง เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ย มันวิ่งหนูมันวิ่ง มันวิ่งเว้ยแล้วมันก็แบบ เราก็เลยแบบว่า ปิดประตูคือกลัวนะคือกลัวก็คือปิดประตูครัวแล้วก็ปล่อยมันจนมันหมดเสียงวิ่งอ่ะ ขนลุกอ่ะนี่เราเนี่ยขนลุกเลยอ่ะแต่มัน ไม่รู้เห็นไหมอ่ะคือแบบขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ ไม่เห็น เราก็ปล่อยมันไปจนแบบว่าตอนกลางคืนตกกลางคืนเราแบบกินข้าวเราจะเอาจานไปล้าง กินข้าวเสร็จเอาจานไปล้าง ในระหว่างที่ล้างจานอยู่ค่ะก็ได้ยินเสียงเกร้งก็คือเสียงแก้วล้มแก้วที่มันวางอยู่บนเชลฟ์ข้างบนหัวเราอ่ะมันล้มแบบหันขึ้นไป เห็นตัวเป็นๆเลยคือตัวเล็กกว่าแก้วเนี้ยค่ะตัวเล็กกว่าแก้วอันเนี้ยหน่อยนึง ก็คือความกลมของแก้วเนี้ยเล็กกว่าเนี้ยหน่อยนึงก็คือมันสามารถอยู่ในแก้วนี้ได้แต่มันไม่ได้อยู่ในแก้วนี้นะมันแค่ทำแก้วอันนี้ล้มไม่เฉยไม่ใช่ใบนี้นะ อาจจะเป็นใบนี้แต่ว่า ล้างแล้ว <laughs> ล้างแล้วนะก็นั่นแหละค่ะ อยู่บนแก้วนี้เราก็เลยแบบว่าทำไมหน้าฉันมืดอ่ะ นี่ไม่ได้เหมือนออโต้นะ มันหน้ามืดอ่ะเราก็เลยแบบว่า ปล่อยมัน ปล่อยมันไว้จนแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย เราก็เลยแบบว่าหนีดิคะหนีเข้าก็คือหนีล้างจานเสร็จก็คือหนีเข้าบ้านเลยแล้วก็ปิดบ้านแล้วก็แบบอ่ะ ฉันวางยาเบื่อให้เหมือนเดิมแล้วกันคือ เราบ้านที่เราอยู่บ้านของเราเองอะที่เราอยู่ห่างจาก บ้านเกิดคือบ้านเกิดพ่อแม่เรา <laughs> ไม่ใช่พ่อเลยบ้านคือเราอยู่พัทยาแล้วตัวที่เราทำงานมันก็อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่มันห่างมาจากพัทยาประมาณ40โล แล้วเราก็จะกลับบ้านพัทยาทุกอาทิตย์อยู่แล้วที่อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็แบบวันนั้นก็วันศุกร์ก็อ่ะวางอาหารไว้แล้วกันก็กลับบ้านไปแล้วเราก็เล่าให้แม่ฟัง ค่ะคุณแม่เราคือแม่ก็คือทุกอย่างค่ะแม่ก็คือแม่ แม่ก็แบบว่ามาเลยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจัดเลย แม่มาแม่ก็ค้นเขี่ยผ้ามาแล้วปรากฏว่าเขี่ยผ้าออกมาหนูมันวิ่งออกมาจริงๆคือแบบคือที่ผ้านั่นน่ะมันคือ เสียงอาจจะดังผ้าน่ะมันคือที่นอนของหนูจริงๆค่ะคือหนูมันวิ่งออกมาจริงๆแล้วมัน <laughs> แล้วได้ยินเสียงป้าป้าป้าคือแบบแม่เอาไม้กวาดอะฟาดลงมาที่ตัวหนูแต่เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นเพราะว่าเรากลัวเราก็ปิดประตูกลัวเราก็มาหลบอยู่ข้างหลัง ไม่เห็นส่วนพ่อเรานั้นก็จอดรถอยู่หน้าบ้านแล้วก็เดินเข้ามาแบบว่าอุ้ย ขนหนูเงาดีเนาะ <laughs> นี่คือสิ่งที่พ่อเราพูดอุ้ย ขนหนูเงาเชียวสุขภาพดีอ๋อ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เราก็เก็บใส่ถุงแม่แล้วก็เก็บใส่ถุงแล้วก็ผูกแล้วก็ทำการตัดสินใจอย่างดีว่าเอามันไปทิ้งข้างนอกจากที่ทิ้งแค่หน้าบ้านหน้าบ้านก็จะมีถังขยะแต่ละบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะจากทิ้งแค่นั้นอ่ะแม่เราก็แบบว่าเอ้ยเอาไปทิ้งข้างนอกนะคือหยิบมาจากถังขยะหน้าบ้านอีกทีนึงก็ใส่รถแล้วไปทิ้งหน้าปากซอยเลยค่ะคือออกจากโครงการไปแล้วไปทิ้งหน้าปากซอยอีกเพราะว่ามันอาจจะแค่น็อกเฉยๆคือเหมือนแบบมีเลือดซิบที่ปากแล้วก็แบบหัวก็มีหัวแตกอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันน็อกหรือมันตายเราก็เลยแบบเอามันไปทิ้งไกลๆเพื่อที่ว่ามันจะได้กลับมาไม่ถูก แล้วแม่ก็คือโรยยาเบื่อหนูไว้แบบคืออาหารหนูเม็ดเล็กๆที่มันเป็นยาเบื่อค่ะโรยไปใต้ซิงค์เต็มไปหมดแล้วก็โรยทุกที่ที่จะโรยได้ที่แบบที่ที่เจอมันอะ โรยไปหมดเลยในถังในลิ้นชักในตู้ตรงใต้ซิงค์โรยไปไว้ จนแบบ เราก็แบบว่าเอาไปทิ้งจน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาวันพฤหัสเนี่ยเรามาที่บ้านเราใหม่วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมล่ะคืนวันพฤหัสผ่านไป5วัน เราก็กลับมานอนที่บ้านนี้แล้วเราก็แบบว่าที่บ้านเราก็คิดว่าเออเราก็เห็นขี้เล็กๆแหละแต่เราก็คิดว่าอ่ะ สงสัยมันจะเป็นตัวอื่นแล้วก็คิดหรือจะเป็นขี้อีจก จะเป็นขี้อีจกก็เลยแบบไม่อะไรแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าตอนที่เราเอาข้าวใส่จานนะคะตอนช่วงประมาณทุ่มนึงอ่ะเราก็ได้ยินเสียงอะไรแหละไต่อยู่บนหลังคาวิ่งอยู่บนหลังคาไม่ใช่วิ่งเดินอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคา เราก็แบบว่า ขอให้ไม่ใช่ ขอให้ไม่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นตัวอื่นไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบกินข้าวจนเสร็จจนประมาณ3 ทุ่ม 4เกือบ4 ทุ่มแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งดูซีรีส์อะไรต่อของเราไปเรื่อยค่ะจนประมาณ4 ทุ่ม เกือบ4 ทุ่มเกือบ4 ทุ่ม เกือบ4 ทุ่มแล้วก็อาจารย์ไปล้าง สิ่งที่เห็นคือ ปริง ปริง ปริงปริงหนู3 ตัวมันสบตากันแล้วทีละตัวค่ะทีละตัวย้ำว่าทีละตัว ตัวแรกเราเปิดไปคือบ้านเราตรงกำแพงครัวค่ะเราจะตีอันนี้เป็นกำแพงปูนเราก็จะตีระแนงไม้ขึ้นไปก็จะมีช่องระหว่างระแนงอยู่ก็คือเราทำครัวข้างนอกออกไปเอง ตอนแรกไม่มีหลังคาคือเราใส่หลังคาแล้วก็ตีระแนงไม้ต่อจากกำแพงคือมีแค่กำแพงล้อมไว้อะค่ะมีแค่กำแพงให้ไม่มีหลังคาเราก็ทำหลังคาเพิ่มแล้วก็ตีระแนงไม้คือฝั่งเนี้ยปิดทึบหมดเลยเพราะว่า บ้านฝั่งขวายังไม่ปิดยังไม่ได้ทำอะไรแต่บ้านฝั่งซ้ายเขาทำไว้ทึบอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ทำทึบเราก็เลยตีระแนงเป็นช่องโหว่ อยู่ช่องโหว่ให้แบบก็คือตัวหนูสามารถลอดได้อะค่ะ แล้วตรงระหว่างระแนงมันก็มีปูนยื่นออกไปหลังระแนงนิดนึงเพราะเราไม่ได้ติดเต็มปูนถูกไหมคะ มันก็ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังระแนงฝั่งข้างนอกอะ แล้วเราก็สบตาเราปิ้งเราเปิดไปแล้วเราก็มองไปมันก็สบตาเราปิ้งเราก็แบบเฮ้ยตบมือพยายามจะไล่มันค่ะเสร็จปุ๊บอีตัวที่2ก็ไปปิ้งตรงนี้อีตัวที่3ที่อยู่มุมหลังคาตรงซ้ายอะค่ะก็ปิ้งอีกแล้วก็แบบ เชี่ย หนู3 ตัวหนูค่ะหนูค่ะหนู3 ตัวมาตามหาเพื่อน มันมาตามหาเพื่อนคือแบบโอ้ยขนลุกอะขนลุกอีกแล้วคือแบบไม่ได้ปะวะนี่บ้านกู เราก็เลยแบบว่าทำไงอะทำไงได้โทรหาแม่โทรบอกแม่เลยอะก็โทรบอกแม่แม่ก็บอกว่า โรยไปเลยพรุ่งนี้เช้าก่อนกลับบ้าน โรยมันไปให้หมดอย่าเบื่อหนูขนลุก อย่าเบื่อหนูที่โรยไปเลยเห็นมันตรงไหนก็โรยตรงนั้นซึ่งใช่ค่ะเราก็จะโรยอยู่แล้วแต่คือ เรื่องทั้งหมดเนี้ยคือ เล่าเรื่องเล่าก่อนนอนจริงๆแล้วอยากจะถาม คืออยากจะถามทุกคนจริงๆว่าเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างคือจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากฆ่าเราแค่อยากไล่มันไปอะไล่มันไปแล้วไม่ให้มันกลับมาอีกอะ มีวิธีไหนที่เราจะไล่มันไปได้ไหม แล้วไม่ให้มันกลับมา เยี่ยมเยือนเราอีกเพราะแบบ ไม่ได้ คือด้วยความที่มันเป็นหนูบ้านนะคะมันไม่ใช่หนูท่อมันไม่ได้แบบว่าอ้วนปัก สีน้ำตาลยุ้ยแล้วดูเหม็นดูแบบน่ากลัวเหมือนหนูท่อไม่ มันมีความน่ารักจะบอกว่าน่าเลี้ยงก็ไม่ใช่แล้วทีเดียวแต่มันก็มีความน่ารักคิกขู่ของมันอยู่อะค่ะคือแบบเหมือนที่พ่อเราพูดเลยว่าขนมันดูสุขภาพดีและตัวมันก็ไม่ได้อ้วนปักคือมันดูไม่ได้สกปรกอะแต่ว่ามันก็เป็นพาหะนำเชื้อไงมันคือหนูไงคือฉี่แล้วก็มีเชื้อโรคไง นั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ พอจะมีใครมีวิธีที่แบบ ไล่มันนะคะไล่มันให้ไปได้คืออย่างน้อยก็คือไล่มันคือจริงๆแล้วการวางยาเบื่อมันก็คือการฆ่ามันแหละมันจะคาบอาหารไม่กินแล้วก็ไปตายที่อื่นแต่ว่าแบบ ถ้าแบบมีวิธีที่จะสามารถไล่มันไปแทนที่จะฆ่ามันนะคะก็ช่วย คอมเมนต์ขอเถอะค่ะ <laughs> คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะว่ามันทำยังไงได้บ้าง <sighs> เนี่ยกินเวลาไปประมาณ20นาทีแล้วเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น part หนึ่งที่เราจะเข้าเรื่อง พบพานบุพเพสันนิวาสชื่อตอน Pillow Talk วันนี้นอกจากเรื่องหนูแล้ว ก็คือชื่อเรื่องว่า Pillow Talk Episode 1 How I Met Your Father พบพ่อของลูกได้ยังไง พบพ่อของลูกได้ยังไงนะคะเรายังไม่ได้แต่งงานเห็นไหม All the single ladies ยังไม่ได้แต่งงานแต่ สิ่งที่เราอยากจะแชร์ค่ะเรื่องราวความรักเรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะแชร์ จากประสบการณ์ของเราเนี่ย กล้องร้อนรอบที่2แล้ว